สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ มาดูน้องน้ำฝนนั่งกัน น้ำฝนเป็นไรง่วงนอนเหรอ โอ้โห ดูท่านั่งนะคะ ส่วนนูนน้องภูยังไม่ตื่นเลย ภูเอ้ย ไก่มันเข้าไปปลุกหนูแล้วนะ น้องภูยังไม่ตื่นเลยนะคะ ส่วนน้ำฝน คือนางสวยแท้น้ำฝนฮะ น้ำฝนคือนางสวยแท้ นั่งท่าอะไรนี่ โอ้โห ดูท่านั่งนะคะ นี่ อ่ะ นั่งหลับ นั่งหลับ โอ้โห ตาฮัก <laughs> นั่งท่านี้น่ารักนะคะ สองคอกนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว เหลือคอกน้องภู คือเด็กยังไม่ตื่น วันนี้เด็กนอนตื่นสายอีกแล้ว ดูน้องภูกัน ภูเงิน โอ้โห นอนล้อมรอบด้วยกองอึแม่เลยนะคะ ดูแลบลิ้นสีชมพูด้วย ภู ภูเงิน ภูเงิน หนูคือนอนดีแท้ นอนแสบแท้ หนูบ่ตื่นบ่ น้องภู สายแล้วเด้อนี่นะ แดดมันส่องเอาหน่อยแม่ แม่ปลุกแล้วนะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ย ตื่นมาก็ตาเลือกเลย อุ้ย หนูนอนตื่นสายรู้ไหมนี่ ฮะ รู้ไหมภูเงิน โอ้โห ง่วง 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ดูนอนแบบท้องป่องเลย นอนแบบท้องป่องเลย แน่ แน่ ดูแม่นี้ไปไหนไม่ได้นะคะ ติดลูก คือเขาให้ลูกนอน เล็บแม่เฟิร์นทำไมขาวจังเลยวะ ดูท่านอนน้องภู หอมไหมภู โอ้โห แม่เฟิร์นนี่เป็นช้างที่อึบ่อยแล้วก็ฉี่บ่อยมากนะคะ พื้นบ้านนี้ไม่แห้งสักที นั่น แม่ปลุกหนูแล้วนะ แม่ก็เลยจะเหยียบเอาเด้อ น้องภูนะ ตื่น ตื่น เด็กนอนตื่นสาย อิ่มใช่ไหม หนูอิ่มใช่ไหม เออ นอนตื่นสาย ดูนะคะ ท้องปุ้งเลย น้องภูอึสักทีไหมนี่ โอ้ย อึอยู่นะคะ อึอยู่ นึกว่าไม่อึ เพราะเมื่อวานนี้แบบ โอ้โห กินกล้วยไป ว้าว กินกล้วยไปเยอะมาก เป็นอะไร ส่งเสียงเลยเหรอ อ๋อ โอ้ย บิดขี้เกียจ โอ้ย ผมยังง่วงอยู่เลยครับ ผมยังไม่อยากตื่น ดูน้ำฝน ทำไรน้ำฝน อ่ะ นอนลงไปเลย เออ นอนลงไปเลย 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 น้ำฝนนี่ นี่ น้ำฝนนี่เขาไม่เลือกเวลานอนนะ กลางวันเขาก็นอน กลางวันก็นอน กลางวันก็นอนใช่ไหมน้ำฝน ฮะ โอ้ ตาเหลือกๆ อันนี้ก็ตาเหลือกไม่เบานะคะ เอา เอานอนลง เอานี่ เอา เอา ให้หนูอยู่ใกล้ไม่ได้ เอ๊ะ นอนเฉยๆ นั่นนี่หนูเข้ามาได้ แต่ไม่นอนนี่หนูไม่กล้าเข้ามาใกล้นะคะ โอ้ย นอนคือแท้ เออ นอนไปเลย หลับตาไปเลย เขาฟังอยู่นะคะ นอนไปเลย ไม่ต้องตื่นมาเลย เอา เอา ลุกไม่ได้ <laughs> โอ้ หนีจากดีกว่า หาน้องภูดีกว่า โอ้ย อันนี้หลับ อันนี้ก็หลับ เขาพากันทำอะไรเมื่อคืน เขาไม่นอนเหรอ <laughs> อยู่รถแบตเตอรี่รถเข็นหญ้าไม่ดีนะคะ โอ้ย จะได้มีรถไปเข็นตัดหญ้ามาให้น้องช้างหรือเปล่านี่ฮะ โอ้ ตื่นแล้วครับ <laughs> โอ้ บิดขี้เกียจ โอ้ย ต้องได้ใช้กันอยู่นะคะ มันแบตเตอรี่มันเสื่อม สตาร์ทไม่ติดมา 3 วันแล้ว อู้ มาตั้งแต่วัน 6 7 8 9 10 11 อู้ ไม่ได้ 10 วันแล้ว เอ้ย 5 วันแล้ว ภูไปยูช่วยพี่ควาญหน่อยเร็ว ล้อรถมันบิดนะ ทำล้อตรงๆ นะ ตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะคะ โอ้ย จะมีรถเข็นหญ้าให้เด็กหรือเปล่าเนี่ย รถก็สตาร์ทไม่ติด แบตเตอรี่ก็เสื่อม เอายู้ขึ้นมา โอ้ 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 ตำคอกน้องภูเด้อ ก็จะใช้วิธียู้กันนะคะ ถึงจะติด ถ้าดับนี้ก็คือไม่ติดเลยนะคะ ถ้าดับนี้ก็คือแบบต้องได้ยู้ใหม่ เอาไป อืด เอาช่วยเร็ว อืด เดี๋ยวไปยู้รถช่วยพี่ควาญก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ